ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงแรชฟอร์ดประกาศชัดเจนอยากจะย้ายซบบาร์เซโลนาเล่นร่วมกับทางด้านของยามาลในลาลิก้าเท่านั้นเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะโดยบังคับแรชฟอร์ดกองหน้าของฝั่งแมนยูเผยจุดยืน ชัดเจนนะฮะผ่านช่อง YouTube สเปนว่าต้องการจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเพื่อที่จะเล่นเคียงข้างบรามีนจามาลในฤดูกาลหน้าพร้อมกับยกย่องดาวรุ่งทีมชาติสเปนมีลุ้นคว้ารางวัลบอลลงดอร์ในอนาคตอันใกล้นี้โดยแรชฟอร์ดดาวยิงทีมแมนยูอยู่ในช่วงที่มองหาสโมสรใหม่ในช่วงซีซั่นหน้าหลังไม่อยู่ในแผนการกำทีมของกุนซือบริเวณอาโมริมช่วงครึ่งซีซั่นที่ผ่านมาและเขาเองก็ย้ายไปเล่นตาข่ายให้กับทางด้านของแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันหลังที่สิงห์ผงาดตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดอย่างถาวรด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทเนื่องจากว่าสโมสรในการพลาดคว้าตัวโควต้าฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้อนาคตของสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังเคว้งคว้างแม้เขาจะตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาก็ตามทีกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเด็กปั้นของสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดเผยกับทางด้านของเอ็กซ์ไบเออร์ช่อง YouTube ของสเปนอย่างชัดเจนว่าเขาเองนั้นกระหายจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเพื่อจะค้าแข้งร่วมกับจามาลโดยแน่นอนว่าทุกคนในโลกใบนี้อยากจะเล่นกับนักเตะชั้นยอดดังนั้นผมจึงหวังอย่างนั้นและเราต้องรอดูกันต่อไปแรชฟอร์ดได้เอ่ยหลังถูกสอบถามว่าอยากจะเล่นร่วมกับทีมจามาลในครั้งนี้หรือไม่ก่อนเสริมบอกว่าสำหรับผมแล้วซึ่งมีอายุมากขึ้นตำแหน่งหมายเลขเก้ามีความเหมาะสมกับผมมากขึ้นผมได้ลงเล่นอย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นการเล่นด้วยการหันหลังให้กับปากประตูเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับผมคุณต้องอยู่หน้าปากประตูเพื่อจะสร้างความอันตรายอยู่เสมอเท่านั้นยังไม่พอแรชฟอร์ดยังกล่าวยกย่องยาบาวด้วยว่ามีโอกาสจะคว้าบัลลังก์ดอร์ในช่วงปีนี้โดยยาบาวเองน่าจะทำได้และเขาก็ทำกำลังเล่นในระดับที่สูงนะเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเขามีทักษะที่พิเศษเขาคนนี้ไม่ธรรมดาและเขาจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเขามีความสามารถในการที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้แต่ว่าคุณต้องมองดูอุสมานเดมเบเล่ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วแรชฟอร์ดเองซึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ในเมืองกระทิงระบุด้วยนะว่า รักที่จะย้ายมาใช้ชีวิตที่นี่โดยสเปนสวยงามมากเลยนะและก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเกิดของผมหากว่าผมอยู่ที่นี่อย่างยาวนานครอบครัวของผมก็สามารถจะเดินทางมาได้มันเป็นประเทศที่มีอากาศที่ดี สุดท้ายแรชฟอร์ดเองก็ซึ่งได้ประเดิมสนามกับทีมแมนยูชุดใหญ่ไปในวัย สิบแปด ปีเมื่อปี สองพันสิบหก เผยเผยบอกว่าว่าเชอรี่อองรีอดีตกองหน้าบาร์เซโลนาเป็นแรงบันดาลใจในครั้งนี้โดยอองรีเองก็เล่นได้อย่างไร้ที่ติทั้งปีกซ้ายและก็ตรงกลางตอนที่ผมยังเด็กผมก็สนุกกับการดูคลิปของเขาในครั้งนี้อยู่เสมอนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับแรชฟอร์ดกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของเขา เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิลานปัดจะขยายสัญญากับทางด้านของโยวิชเตรียมที่จะลาทีมนะโดยงานนี้ทางด้านของมีการรายงานข่าวว่าเอซีมิลานตัดสินใจจะไม่ใช้เงื่อนไขขยายสัญญากับลูก้าโยวิชนะฮะทำให้เขาต้องเตรียมอำลาทีมสิ้นเดือนนี้หลังอยู่กับสโมสรมาแล้วสองฤดูกาล โดยการนี้แฟนผีเตรียมรอลุ้นได้เลยนะครับเมื่อออปชั่นการขยายสัญญาของโยวิชนั้นมีผลจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นแต่ว่ากาสเซนต้าเดโรสปอร์ตระบุว่ามิลานเลือกที่จะไม่ใช้เงื่อนไขดังกล่าวด้วยนั่นทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้มีจะอำลาจากทางด้านของโรสโซเนลี่เมื่อสัญญาสิ้นสุดลงและก็ในช่วงปลายเดือนนี้และก็ไม่ได้เป็นส่วนของทีมในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโยวิชย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับมิลานด้วยค่าตัว ห้าแสน ยูโรเมื่อช่วงสองปีก่อนและก็ไม่เคยก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงแบบถาวรในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยนะช่วงที่เขาทำผลงานดีที่สุดให้กับมิลานก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนกับการยิงเบิ้ลในเกมที่พบกับอินเตอร์มิลานรอบรองชนะเลิศนัดที่สองในศึกโคปาอิตาเลียจนช่วยให้ทีมเข้าชิงสำเร็จในครั้งนี้รวมแล้วโยวิชทำไปทั้งสิ้น สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สี่สิบเจ็ด นัดนะฮะ สิบเจ็ด เกมในทุกรายการให้กับมิลานในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวยังระบุด้วยนะว่าโยวิชนั้นอาจจะลงเอยด้วยการต้องย้ายไปค้าแข้งต่อในต่างทวีปโดยที่มีทีมแบบครูชอาซูในเม็กซิโกและก็โบตาโฟโกในบราซิลเป็นข่าวกับเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเผื่อแมนยูสนใจในครั้งนี้นั่นเองนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีงดให้ยืมใครอยากได้ฮอยลุนต้องซื้อขาดสถานเดียวเท่านั้นเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูกำหนดเงื่อนไขชัดเจนเรื่องของราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กที่กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรเซเรียอาโดยกันนี้คาริเอเร่เดโรสปอร์ตสื่ออิตาเลียรายงานข่าวนะว่าแมนยูพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอถึงฮอยลุนเฉพาะที่เป็นข้อเสนอซื้อขาดในครั้งนี้เท่านั้นไม่ได้มีแผนการที่จะปล่อยในรูปแบบยืมตัวแม้ว่าจะใส่เงื่อนไขซื้อขาดในครั้งนี้เอาไว้ก็ตามทีโดยทำการรายงานข่าวระบุนะว่าแมนยูตั้งค่าตัวของฮอยลุนนี้เอาไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งก็ต่ำกว่าที่จ่ายให้กับอาตาลันตา แปดสิบ ล้านยูโรเมื่อช่วงสองปีที่แล้วเป็นไปตามกลไกของตลาดผู้ที่เล่นที่เหลืออายุสัญญาน้อยลงประกอบกับมีผลงานที่ไม่น่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามอินเตอร์มิลานยังคงเชื่อมั่นเลยนะว่าฮอยลุนนั้นจะได้ฟอร์มเก่งเหมือนสมัยอยู่ที่อาตาลันตากลับคืนมาได้หากว่าย้ายกลับมาเล่นในอิตาลีกันอีกครั้งและอาจจะดำเนินการในการคว้าตัวต่อจากด้านของอองส์โยอันส์บอนนี่ส่วนหน้าดาวรุ่งที่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับปาม่าเต็มที่แล้วสำหรับหน้าของฮอยลุนยิงไปเพียงแค่สี่ประตูจากทั้งสิ้นสามสิบสองเกมพรีเมียร์ลีกที่มาจากการลงตัวจริง ยี่สิบสาม เกมแม้ว่าจะบวกกับยิงในศึกยูโรปาลีกอีกหกประตูแต่ก็ถูกวิจารณ์อย่างมากขณะที่ผลงานในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสาม ก็ยังพอที่จะรับได้อยู่ที่ สิบ ประตูจาก สามสิบ เกมในพรีเมียร์ลีกและก็เป็น สิบหก ประตูจาก สี่สิบสาม เกมรวมทุกรายการที่เกิดขึ้นในขณะนี้หากผมเป็นแต่ว่างานนี้บอกไว้คร่าวๆนะฮะจะยืมเหรอไม่ให้แล้วซื้อขาดอย่างเดียวนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูยุคล้างไพ่นะเมื่ออโมริมเตรียมจะตัดชื่อแข้งตัวตึงออกจากทัวร์ปรีซั่นที่สหรัฐอเมริกางานนี้ไม่ได้พูดเล่นๆแต่ว่าเอาจริงนะโดยกันนี้โรเบน อาโมริมเดินหน้าในการยกเครื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะตัดชื่อแข้งดังการนาโชแรชฟอร์ดแอนโทนีและก็ซานโชจากทีมในช่วงปรีซั่นทัวร์สหรัฐอเมริกาเน้นจะสร้างทีมใหม่ด้วยนักเตะที่ทุ่มเทถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโรเบน อาโมริมเตรียมที่จะเขย่าวงการลูกหนังอังกฤษอีกละรอกนะฮะหลังมีการรายงานจากหลายสื่อดังข่าวระบุเลยนะว่ากุนซือชาวโปรตุเกสวางแผนจะตัดชื่อสตาร์ดังอย่างอาริอาโด กานาโช มาคาส แรชฟอร์ด แอนโทนีและก็จดอนซานโชออกจากทางทีมชุดลุยปรีซั่นทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาหากว่านักเตะกลุ่มนี้ยังไม่ได้ย้ายออกจากทางทีมภายในช่วงเดือนกรกฎาคมโดยอัมบริมมุ่งมั่นที่สร้างทีมใหม่ที่เน้นความฟิตความทุ่มเทและก็วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งโดยต้องการนักเตะที่พร้อมจะสู้เพื่อโลโก้ของทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริงโดยขณะเดียวกันเองก็คงยังวางแผนลดขนาดทีมเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในแง่ของแท็กติกและก็บรรยากาศในห้องแต่งตัวสำหรับการนาโชนั้นกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษหลังมีปัญหากับแฟนบอลและก็เคยออกมาวิจารณ์สโมสรช่วงที่ทีมทำผลงานตกต่ำปัจจุบันเจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมดังทั้งนาโปลีเชลซีอาร์เซนวิลล่าและก็แอตเลติโกมาดริดหลังจากที่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่เลวร้ายที่สุดของแมนยูคืออันดับที่ สิบห้า ในลีกต่ำสุดในรอบมากกว่า ห้าสิบ ปีอาโมริมก็เริ่มล้างไพ่ด้วยการเซ็นมาเทอุส คุนยา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และก็เล็งเสริมทัพเพิ่มเช่นไบรอัน เอเบโมขณะที่แผนการขายผู้เล่นชุดแนวรุกนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพิ่มเติมในขณะนี้โดยโปรแกรมทัวร์ซีซั่นของแมนยูนั้นจะเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่จะต้องพบกับทางของฝั่งเวสต์แฮมที่นิวเจอร์ซีย์ต่อด้วยทางของฝั่งบอร์นมัธวันที่ สามสิบ กรกฎาคมและก็ทางของฝั่งเอเวอร์ตันวันที่ สาม สิงหาคมที่อตาลันตาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเอาจริงไม่ได้พูดเล่นๆข่าวก่อนหน้านี้ที่ลงไปเนี่ยบอกได้เลยนะว่าตัดจริงเล่นจริงเจ็บจริงนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ